ผมนะครับ ตอนนั้นลงไปนะครับไม่เห็นมีใครมา ทุกคนพิมพ์ไปว่าครับว่า line เคยมาว่า line เรนเจอร์นะครับ แล้วก็ช่วยติดตามผมนิดนึงครับ แล้วทุกคนอยากให้อะไร คอมเมนต์เดี๋ยวผมทำให้ครับ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่อะไรครับ ผมจะมาเปลี่ยน skin นะครับ สมมุติว่า เนี่ย ดู ผมเปลี่ยน skin แล้วนะครับ จาก พิกกี้นะครับ กลายเป็น ไอตัวนี้แล้วนะอยู่ไหนวะ แฟ้มนี่ครับกลายเป็นตัวนี้เลยนะ <coughs> ขั้นแรกนะครับคือต้องมีลายครับ ก็ไปโหลดลายชื่อมาปุ๊บใช่ไหม เนี่ย หลังจากนั้นนะครับ เนี่ยก็ดูว่าคุณจะเปลี่ยนตัวอะไรก็ แล้วก็ไปดูที่ทีมนะ ทีมสมมติว่าอยากเปลี่ยนใครก็เปลี่ยนได้ครับ MOON เนาะ ก็จะเปลี่ยนเนาะ หลังจากที่ออกมานะครับ เนี่ย ขั้นแรกก็ต้องเขียนว่า ES File Explorer นะครับ การโกงนะครับ ว่า นะครับอยู่ไหนเอ่ยไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่ นะคือทุกคนจะต้องมีตัวนู้น คือตัวที่คนอยากเปลี่ยนอยู่ไหนวะ มันหาไม่เจอ อยู่ไหน MO เนี่ยอุ้ยนี่เจอแล้ว นะครับเนี่ยดูได้นะ นี่ก็คือตัวที่ผมจะเปลี่ยนนะขั้นแรกก็ต้องให้ก๊อปไฟล์มานะ ก๊อปไฟล์และนี่คือตัวของผมนะขั้นแรกก็คัดลอกมานะ นี่ก็คือแฟ้มนะครับ ก็มาวางไว้ที่นี่ครับ ก็เป็นเนี่ยก็คือแฟ้มนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ไปหาตัวที่จะเปลี่ยนนะครับก็ให้หาไปนะครับ ผมไม่รู้จะเอาตัวไหนนะครับก็ลองหาไปนะครับ แล้วก็เจอคนแบบทุกคนก็อยากเปลี่ยนนะ คืออยากเปลี่ยนกันรัวๆเลยแหละนะ ครับมันก็ง่ายๆครับคือต้องไป คือเราต้องมีตัวที่ทุกคนอยากเปลี่ยนนะครับเนี่ยเอาตัวอะไรดี ผมหายากมาก มันหาตัวเท่ๆมันก็ดีอ่ะ5 7ไม่ใช่ มันน่าจะอยู่ตัวพันกว่านะ ตัวที่ใช้ได้น่าจะอยู่แถวพันกว่า ไม่เอานี่ เปล่า ไม่ใช่วะ มันหายากครับว่าทุกคนอยากเปลี่ยนตัวอะไรเนาะ อยากเปลี่ยนอุ้ยซอสโอ้โห265โอ้265หรืออุ้ย นี่ก็คือตัวที่ผมจะเปลี่ยนนะ มันก็ แต่ตัวนี้ แต่คัดลอกมาด้วยดีกว่าเผื่อว่า ก็ต้องสร้างแฟ้มไว้นะ วางไปนะตัวไหนเนี่ยครับ ที่ผมจะเปลี่ยนก็แรกก็คัดลอกกับบราวน์นะ ไม่ใช่ ก็แฟมก็เอาส่วนตัวนี้คัดลอกปุ๊บ มาวางไว้ด้วยนะ แรกนะ ก็คือทุกคนจะต้อง คือ ยังไงล่ะนะครับ เนี่ยนี่ก็คือตัวที่ผมจะเปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็นี่ก็ต้องอย่างเงี้ย ครับคืออันแรกมันจะเหมือนกันนะทุกอันเลยนะ อันแรกก็ต้องมาอย่างนี้ปึ๊บ อะไรเนี่ย เข้ามาที่ตรงนี้ครับ ก็กดค้างไว้นะครับไม่ใช่กดค้าง นี้ปึ๊บตัด เข้ามาที่นี่ครับ มาเปลี่ยนที่ตรงนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ ตุ๊ด ค้างวางไปนะครับ ตกลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำไปนะ แต่เดี๋ยวผมบอกครับว่าตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็ทำไปแล้วเนาะ นี่ก็คือท่าครับ ท่าก็ต้องไป กุย อย่าลบนะครับ ถ้าลบนี่คือเสร็จเลยนะ มันก็เอามากบใส่ท่านี้ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วางตกลง นับอันต่อมานะ ก็คืออันนี้โอ้ยเอานี้วางก่อน นะครับ ก็ต้องก๊อปนะครับ เนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่ อุ๊อะไรมาวะ นะครับ วางไปตกลง นะครับสิ่งสำคัญนะ ทุกคนต้องดูชื่อครับเส้น104ครับ คือไม่ต้องนะครับ104อ่ะ หลังจากนั้นนะครับก็อุ้ย104นะครับ ทุกคนไม่ต้องไปก๊อป104นะครับ ไม่ต้องครับย้ำเลยนะว่าไม่ต้อง เนาะ นะครับเรื่องคือทุกคนต้องดูนะว่าไหนไม่ใช่104ถ้าไหน104อย่าห้ามวางเลย นะครับวางตกลงนะครับ หลังจากนั้นนะมันก็จะได้มาประมาณนี้ นะไหนอยู่ไหนวะ ไหนนี่ไม่ใช่ นะ ไอ้ที่124ครับก็เนี่ย แล้วก็ต้องสร้างแฟ้มอีกแฟ้มนะครับเนี่ย นี่ก็คือสิ่งที่ผมจะบอกนะ เนี่ยนี่ก็คือตัวนะเนี่ย คือครับก็ก๊อปท่ามาด้วยนะ ก๊อปปึ๊บปึ๊บ หอวางใส่จบนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ก๊อปไป ก๊อปปี้ไปนะครับหลังก็ให้ไปหาเหมือนเดิมครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย โอ้โหแต่คราวนี้พิมพ์ยากแล้ว MO เนี่ยเจอแล้ว เจอง่ายมากวางแบบ นำไปใช้ทั้งหมดเขียนทับไปครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ให้เข้าไปที่ไลน์นะ แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าไม่มีตัวไหนเปลี่ยนนะก็จะไปที่ทีม นะเพื่อผมเนี่ย ไม่ว่ามันอยู่ไหนมันอยู่ไหน นี่ครับตัวนี้ไง210นะเปลี่ยนอย่างง่ายนะ ลองไว้ทีมนี้เนาะ ขออนุญาต ไอ้นุ่นหาย เฮ้ยอยู่นี่ แล้วก็มาต่อกันเนาะ ผมว่าเมื่อกี้หานี่ ก็เป็นทีมสุดเทพนะครับ เอามาแทนใครเข้าไป ใส่เข้าไป ต้องอยู่นี่แหละ เนาะนี่ก็คือทีมใหม่นะ แล้วถามว่าทำยังไงนะก็เนี่ยดูสตรีทได้นะนี่ ก็จะเพิ่มระดับเนาะ ตกลงนะมันจะใช้ทีมนี้เนาะ ทีมปัจจุบันของผมเนาะ เนี่ยผมก็มีตัวนี้นะ การไปรับเลเวล24เลย ครับก็สองนี้ก็เลเวล24แล้วครับ24โอ้เนี่ยแล้วก็มีบาร์ตัวนี้สองตัว ถ้าทุกคนไม่คัดท่ามาครับมันก็ จะไม่ใช่เลยครับถ้าไม่คัดท่ามันก็ มิกเลยมิก40เลยเหรอ คือมิกปุ๊บตันเลย ว้าวต้นหนึ่งนะ เจคอบโหดครับแต่ว่า วันที่ผมจะมิกจริงๆก็คือตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะมิกจริงๆก็คือตัวนี้ มิกไม่เต็ม สงสัยต้องมิกกับตัวนี้จริงๆนั่นแหละ เจคอบก็ไปหายาได้นะ เพราะว่าต้องอยู่ที่การสุ่มเนาะ เจคอบเป็นตัวประมาณนี้ครับเลเวล18ครับ เหลือ500 บาทก็มิกเต็มแล้วครับ เนี่ยปึ๊บเต็มเลยนี่เป็นไง มิกแล้วเลเวลไหนก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยดูง่ายๆครับ ผมก็เข้ามาเล่นนะครับ มีตัวหนึ่งของผมเต็มแค่ตัวเดียวเนาะ ก็มันเล่นดาบ38กันเนาะมา อุ้ย เข้า ต่อไป นะครับมาต่อครับ โนมาเลยนะครับนี่ ส่งไปก่อนเลยนะครับโหด บ้านอุ้ยไม่ตายเว้ย เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ รู้สึกว่าตัวตายยากสุดน่าจะเป็น ตัวนี้แหละและตัวที่ผมพูดไปนะ มีการเปลี่ยน
ให้ยาย
ให้ยายครับ
แต่รองเท้าหน่อยครับเทวดา
แต่ครับ ผมขอตัดคลิปไปแป๊บนึงเนาะนะครับมาต่อกันเนาะ นะครับ มานะครับฝั่งนี้ก็ มาครับแล้วก็จะใช้ตัวที่ผมพูดไปเปลี่ยน ครับเลยนี่ผมก็มาเปลี่ยนมานะครับมันก็คือใช้นะครับ ถ้าอยากได้ตัวไหนก็แค่ไปเปลี่ยนมา ผมก็บอกแล้วว่าตัวไหนเปลี่ยนได้ คือตัวที่คุณมีอ่ะ คือว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้ นะครับ โอ้แต่ทำไมตายแล้ววะ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้เพิ่งใช้อยู่หยกๆตายเลย นะครับ เป็นบ้าเป็นบอเลย เนี่ยไอตัวนั้นเห็นตายโคตรยากเลยตอนนี้ตายโคตรง่าย อุ้ยตาย ครับ เราตกกี่ทีสองทีตาย สงสัยจะกากเกิน ทีมบี กว่าจะไปของมันได้นานมาก ยิง นับไอรอนนี่มันจะช่วย บัฟอย่างนี้ด้วยนะ เมื่อทุกคนสลับอะไรได้เรียบร้อยทุกคนก็จะชนะตลอดนะเพราะว่ามันจะเป็นท่าของตัวนั้นเลยและยิ่งทำให้เลเวลเต็มนะ โหสุดๆครับ แบบเนี้ย ถ้าคนไปชิดฝั่งปุ๊บชนะทันที ไม่ต้องสงสัยครับชนะแล้ว ดู ไม่จะส่งมากี่ตัวผมก็ชนะแล้ว ถ้าทุกคนเห็นอย่างนี้คือชนะไปแล้ว แล้วก็ส่งรันไปต่อ ไอ้ตัวนั้นไต่ออกมา แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กี่ดาวกี่ดาวก็ช่างครับแต่ว่า อย่างเดียวครับโหดอยู่แล้ว ปึ๊บ ก็แตกแล้วแหละปัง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 นะครับ ง่ายๆครับ นะครับไอ้นี่ก็ โคตรง่ายนะครับ ดูนะครับเลเวลก็ขึ้นเลยเห็นไหมตัวก็อัพเต็มเลยครับตกลงครับ ครับเต็มเงินครับ นะครับไอ้ตรงมีเคลียร์โบนัสด้วยเนาะ นะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นไปแล้วผมบอกเลยครับว่าเยอะ ดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูครับ นี่คือด่านดินแดนเมฟิสโตครับ ขึ้นมาด่านอวกาศปุ๊บคลังทุกอย่างนะดู ทุกคนสามารถเลื่อนไปได้ไม่มีวันสิ้นสุดเลย แต่ผมว่าสิ้นสุดอยู่ที่ตรงนี้แหละ คือ ป่าหมอกสีเขียว นะครับนี่คือป่าหมอกสีเขียวแล้วคือที่สิ้นสุดของทุกอย่างเนาะน่ะ เห็นไหมครับเลเวลต่างกันนะดู เราโจมตีกากแต่มันเลื่อนอย่างนี้วะ มันโจมตีต่อวินาทีตรงนี้ เพิ่มระดับเอาไหมเนี่ยเพิ่มระดับไม่ได้แล้วเหรอ ไว้ยะรู้สึกว่าเต็มแล้วตันแล้วมันตัน มันไม่แล้วอะ เนาะไอ้ ทำไม แบบ ซีนี่ผมก็ยังไม่เอาเลยนะ อัปเกรดเพื่ออัญเชิญ8ดาวตรงนี้อย่างเดียวนะ จะเป็นที่อัญเชิญ8ดาวอย่างเดียว พอนะตอนนี้ก็เสียไปหลายบาทแล้ว นี่ก็ตันแล้วเห็นด้วย PVP มันก็มีนะครับผมก็ขอจบคลิปนะครับใครอยากให้ผมลองตัวนี้ก็